แคปชั่นนี้จบ โดนเพ่งเล็งบ่อยมากต่ายชุติมาชัดเจนสักทีเรื่องข่าวมีแฟนใหม่ ต่ายชุติมานะครับหรือต่ายซีซันเชนโพสต์รูปอวยพรวันเกิดรุ่นน้องและเพื่อนสนิท คนที่เคยตกเป็นประเด็นข่าวด้วยความเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นแฟนใหม่ของสาวต่ายหรือเปล่าทำเอาเจ้าตัวต้องรีบออกมาชี้แจงว่าสนิทกันจริงแต่ไม่ใช่คนคุยเจอกันทุกโมเมนต์ตั้งแต่แฟนคลับจนเพื่อนเรียนจบปริญญาโทด้วยกันกินข้าวฉลองวันเกิดอีกฝ่ายย้ำสนิทจนรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วโดยเจ้าตัวนะครับลงภาพแคปชั่นว่า Happy Birthday to you เป็นไงดอกไม้ช่อแรกในชีวิตจาก Morning Glory นะครับ แต่คุณมิ้นผู้เป็นผู้เริ่มต้นแฟนคลับเป็นรุ่นน้องที่เคยเรียนเตรียมอุดมมาเรียนที่จุฬาก็เจอกันและแอดมินก็เป็นแอดมินเพจเพจหนึ่งนะแล้วก็โดนเพ่งเล็งตลอดนะว่าเป็นคนคุยกับฉันแล้วเจ้าตัวก็ติดแฮชแท็กว่าเรารู้ไส้กันเกินกว่าจะหวีดกันหายสงสัยกันเลยใช่ไหมครับว่านี่เป็นการมอบช่อดอกไม้มิตรภาพของเพื่อนเท่านั้นนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน